Rattana JanssonSweden family จ้า มื้อนี้ทางสวีเดนก็ฮ้อนสบายจ้ากะอันหน้ากับ ออกเล่นอักบ้านจ้ะ นอกบ้านจ้าบางลูกสาวเอียดีเพิ่นก็เล่นกับพี่สาว เอ็นละอักเซนจ้า อยู่อยู่บ้าน นี่ก็ อากาศจ้ะลมจ้ะ มีลมด้วยจ้ะมีแดดแต่ว่ามีลมจ้ะลม มีลม ลมเย็นเย็นจ้า ลมเย็นเย็น ลูกก็เล่นกันสนุกสนาน น่าจักหน่อยหุงข้าวอยู่จ้าจักหน่อยให้เฮ็ดกับข้าว หุงข้าวอยู่ ส้มมารัตนาถึงจะเคลียร์ทำความสะอาดจ้ะ บรรยากาศบรรยากาศบ้านบ้าน บรรยากาศจ้ะ อืม ดอกไม้ ดอกไม้บานน่ะดอกไม้กำลังโผล่บาน ดอกไม้จ้ะอ๋อถ้วย สิบยังอยู่นี่ อืม พะลม พะลมโมจ้าพะลมโม ดอกไม้ดอกไม้จ้า ชมบรรยากาศจ้ะชมบรรยากาศ ดอกไม้สี เออดอกไม้ ดอกไม้กำลังสิ โผล่ ชมวิวบรรยากาศ บ้านบ้าน ทางนั้นนั่นสิปลูกผักด้วยจ้ะโลดผัก เดี๋ยวลาหน้ากับสามีไปซื้อดิน เอาดินมาลง แล้วก็เมล็ดผักซื้อมาเตรียมไว้แล้ว มันร้อนสบายก็หนีก่อน ต้นแอปเปิล ลูกก็เล่นกัน นี่ก็อยู่บ้านไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้ไปย่างออกกำลังกายเลย อืมเล่นเล่นกันอยู่จ้า บรรยากาศ ทางป่าทางโพน สมบัติ ลูกก็เล่นกันอยู่จ้ะ สวยงามตามท้องเรื่อง ต้นไม้ใหญ่ กองขยะก็สิได้สุมอยู่จ้ะ รอให้มันร้อนสบายก่อน เดี๋ยวค่อยสุม เดี๋ยวสามีเราว่างเราก็สิสุม อืม ก็เล่นกัน อืม ก็พากันเล่นกันเอื้อยกับน้อง อืมก็เล่นกันจั่งซี้ล่ะจ้ะ อันนี้ ป๋ากับพี่ชายโอสกับมาอยู่จ้าโอสกับมีแข่ง แข่งฟุตบอลจ้ะ น้าบ่ได้ไปให้กำลังใจลูกจ้าอยู่บ้าน บ่ได้ไปให้พ่อกับลูกไปเลย ไกลมื้อนั้นก็ขับรถจนเมื่อยค่ำ อืมให้พ่อเพิ่นขับจ้ะ เส้นใดที่ด้านหน้าบ่รู้อาจสิบ่ขับจ้ะ เดี๋ยวไปหลงทาง <laughs> จี พี เอส ครับ อืมตะลึงตะลึงตะลึงครับลูก อืม อืมอืม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
Jag på toa.
อ่ะไป ไปเข้าห้องน้ำจ้ะ ชมบรรยากาศจ้ะ เอ้ยอยู่ในบ้านสีแดงแดง
Ja, jag tror de bygger.
อืม อืม อืมแมว <laughs> แมว ยอดิดแมวรัตนาแมวสาวยอดิด มันเข้าไปในบ้านหลังแดง <laughs> มันพากันเข้าไป เข้าไปเล่น อืม ก็สิประมาณส่ำนี้ล่ะจักหน่อยก็อีก สองสัปดาห์สามสัปดาห์นี่ก็ ก็สิ อันนั้นน่ะตุ่มๆ เกสร พวกดอกไม้กำลังสิออก ใบไม้กำลังสิโผล่แต่ละนิดแต่ละน้อยจ้ะดอกไม้กำลังสิ โผล่มา อืม ถังขาวๆนั่นขยะจ้ะเศษเศษอาหารจ้ะ เอาไว้ทำปุ๋ยเศษอาหาร แยกขยะด้วยจ้ะแยกเศษอาหาร เสียงนกจ้ะ จิบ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  เสียงนก จิบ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  เราก็สิเก็บทำความสะอาดจ้ะ อืมอืม เราก็สิเก็บทำความสะอาด แล้วก็เจ้าก็ผ่านไปผ่านมาจ้ะ รถเขาเอิ้นนั่นทางลัด เขาซอยในหมู่บ้านเขาซอยใน ซอยบ้าน ออกไปถนนใหญ่ สาวเอียนดี ขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะขอกดไลค์กดแชร์ตา Rattana กับลูกสาวเอียดินด้วยจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย